วิกฤตชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะ มันจะมีมาเป็นรอบๆนั่นแหละ คนวันพุธนี่ ถึงแม้นว่า จะมีความสามารถสูงนะ ในเรื่องของการคิดการเจรจาการวางแผน แต่มันก็จะต้องมีช่วงที่พิสูจน์ตัวเอง ว่าเก่งจริงหรือเปล่า คนพุธเป็นคนมีดีตัวเองนะแล้วเก่งจริงนะโดย พื้นฐานแล้วเป็นคนที่รู้จักคิดใช่ไหมรู้จักวางแผนจะไม่ทำอะไรแบบ พลีผลามเรื่อยเปื่อย ทีนี้เนี่ย ในความ เป็นไปตามธรรมชาติของคนที่เกิดวันพุธเนี่ย มันจะมีบางจุด ที่พลั้งพลาดได้ ก็เพราะความ โมโห ไอ้ตอนที่โมโหตอนที่โกรธเนี่ย พยายามอย่าไปตัดสินใจ เพราะมันจะเป็นช่วงที่เพลี่ยงพล้ำได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนจังหวะวิกฤตชีวิต เอาทีละรอบได้ไหม รอบแรกคือยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ช่วงขวบปีนี้ เป็นขวบปีที่คนเกิดวันพุธเนี่ย มีโอกาสเพลี่ยงพล้ำได้ง่ายที่จะตัดสินใจอะไร ด้วยอารมณ์ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไง อาจจะขาดสะบั้น ถ้าเป็นเรื่องของงาน จู่ๆก็ละทิ้งจากสิ่งที่ เราตั้งใจมุ่งหวังเอาไว้คล้ายกับว่า จู่ๆก็เบื่อง่ายขึ้นมา จะเบื่อคนหรือเบื่องานก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละมันก็มีเหตุให้ต้องไป เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่รอบนี้นี่อาจจะ ดีกว่าเดิมหรือว่าแย่กว่าเดิมก็ได้นะแต่มันจะค่อยฟื้นตัวเข้ามา จนกระทั่ง พอจะตั้งตัวได้พอจะรักษาแผลใจ พอเข้าวิกฤตรอบต่อไป สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า ไอตอนช่วงเนี้ย มันเป็นการพลาดที่มันน่าเจ็บใจอย่างหนึ่งคือเรื่องเงินทองทองที่เราคิดว่าเรา ทำมาดีแล้วเรื่องที่คิดว่า คนเขาจะซื่อสัตย์กับเราคนเขาจะอุดหนุนจะสนับสนุนจะอุปถัมภ์เราจะจริงใจกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามา เป็นตัวแปรนะคนเราเวลา อยู่คนเดียว จะเป็นจุดที่จริงใจมากที่สุดเพราะอยู่คนเดียวนี่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครถ้าเริ่มมีคนอยู่สองคนความจริงใจในบางส่วนอาจจะไม่มีแล้วเช่นมันอาจจะ มาในรูปแบบของการที่ต้องต้องมีมารยาทบ้างอาจจะไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แสดงออกใช่ไหม พอมีสามคนสี่คนแล้วยิ่งมีตัวแปรเรื่องเงินเข้ามาอ้าวมันอาจจะมี เรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเราก็คิดว่าเรา มีบทเรียนมาแล้วในช่วง อายุ ยี่สิบสี่ไปจนถึงยี่สิบเจ็ดพอมาสามสิบสองเราคิดว่าไม่พลาดก็พลาดอีกรอบนึง คราวนี้มันเจ็บใจตรงที่ว่าเพิ่งผ่านมาหยกหยกไม่นานแล้วเราคิดว่ามันน่าจะ ได้ บทเรียนมันน่าจะไม่พลาดแล้วก็โดน นี่ไม่นับเรื่องความไว้วางใจคนนะ มันก็จะผ่านพวกนั้นไปแหละแล้วก็ ฟื้นขึ้นมา ลุกขึ้นมายืนใหม่ จนกระทั่งอายุสี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สามนี่คือวิกฤต รอบที่สำคัญเพราะมันเป็น ช่วงครึ่งทางชีวิตช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ มันจะ ตัดสินได้ว่าตอนที่เรา แก่เฒ่า เราจะสุขสบายมากน้อยแค่ไหน มันจะซึมยาวไปสี่ปีเลยนะสี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม เริ่มจาก มีความหงุดหงิดใจอยากจะ ละทิ้งสิ่งที่ตัวเอง สร้างมาทำมาไม่ว่าจะเป็น เรื่องเดียวกันอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความ ก่อร่างสร้างตัวของกิจการหรือว่าก่อร่างสร้างตัวของความรักความสัมพันธ์ที่ จะนำพาไปสู่ความมั่นคงบางคนเนี่ย เป็นช่วงจุดเปลี่ยนที่ต้องตัดสินใจว่า จะไปต่อกับคนนี้ดีไหมจะไปต่อกับ งานนี้ดีไหมกับธุรกิจนี้ดีไหม แล้วมันก็จะ คิดกลับไปกลับมาอยู่ในช่วงที่เหมือนกับ อึมครึม หาคำตอบไม่ได้อยู่สี่ปีเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสเจออาจารย์เดี๋ยวอาจารย์บอกคำตอบให้ สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สามเนี่ยเป็นช่วงที่ วิกฤตรอบที่ค่อนข้างอึดอัดใจ เราจะมีความรู้สึกของการ ที่รู้สึก ถูกบีบบังคับให้อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ กินในที่ในสิ่งที่ไม่อยากกินนอนในที่ที่ไม่อยากนอน ไปในที่ที่ไม่อยากไป ต้องทำในสิ่งที่รู้สึกว่า ฝืนใจทำอยู่สี่ปี หลังจากนั้นก็จะ ผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็หายใจหายคอมาได้ เก็บเงินเก็บทอง เก็บเอาเศษหัวใจ <laughs> ขึ้นมา ซ่อมแซม ฟูมฟักให้มันแข็งแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีความหวัง มีความรัก มีธุรกิจมีกิจการดำเนินต่อไป แล้วต้องไปผ่าน ช่วงที่หนักหนาสาหัส โดยเฉพาะเรื่องของความ ไว้วางใจแล้วจะนำพามาซึ่งเครดิตของตัวเองระวังเสีย เครดิตหรือว่าเสีย ชื่อเสียง ถ้าหนักกว่านั้นก็เรียกเสียคนใช่ไหม สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดช่วงนี้สำคัญนะ มันเลยวัย ที่ จะเป็นวัยของการต่อสู้ฝ่าฟันเป็นวัยที่ต้องประคับประคองตัวเอง ให้หลักมันมั่นคงเข้าไว้ อะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับชื่อเสียงนะ อะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับความไว้วางใจคนนะระวังให้ดี เราก็จะต้องตามมาแก้ปัญหาหรือเจออะไรยากๆในช่วงนั้น แต่มันจะผ่านไปได้เพราะอะไร เพราะอาจารย์อธิษฐานไว้ว่าใครที่จะมาเจออาจารย์เนี่ยขอให้รอด เรื่องรู้ว่าเมื่อไหร่จะเจอเนี่ยอาจารย์บอกไปแล้ว ส่วนเรื่องทำไงให้รอดเนี่ย รับชุดนี้ รับความศรัทธาต่อองค์เทพราหูซึ่งเป็นเทพแห่งการพลิกดวงกับดวงท่านเป็นเทพที่กุมลัคนาอาจารย์ เวลาอาจารย์จะขอให้ลูกศิษย์พลิกดวงกับดวงให้จากร้ายกลายเป็นดีเนี่ยอาจารย์จะขอท่านแล้วก็ปลุกเสกแล้วก็ขอพรท่านลงไปในวัตถุมงคลที่มีรูปลักษณ์ของท่าน อาจารย์จะให้บูชาครบชุดทั้งสามชิ้นเลยไปสอบถามอัตราค่าบูชาคุยกันเองนะ ชิ้นแรกเป็นแผ่นยันพระราหูอาจารย์จะให้เอาใส่เอาไว้หลังโทรศัพท์แบบนี้ แผ่นยันพระราหูนะ เอาพกไว้กับโทรศัพท์ซึ่งโทรศัพท์เป็นสิ่งที่อยู่ติดตัวยี่สิบสี่ชั่วโมงนะปัจจุบัน เราจะได้พรในการที่จะขอพรจากท่านทั้งวันทั้งคืนนะขอไปเถอะ เรื่องที่ต้องพลิกดวงกับดวงให้ได้เงินได้ทองให้ได้ใจคน แต่อาจารย์อยากเน้นให้ลูกศิษย์ได้เงินได้ทองเข้ามาในชีวิตเยอะๆชิ้นที่สองที่อยู่ในชุดสมบูรณ์แบบเนี่ยนะ อาจารย์จะให้บูชา ดังนี้ ผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีแบบนี้นะ เมื่อได้ไปแล้วเนี่ยสีเหลืองๆสีเหมือนทองคำเนี่ย ให้เอาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ ที่ที่เราเก็บเงิน ใน ลิ้นชักในแคชเชียร์ในอะไรก็ได้ที่เราเก็บเงินเอาใส่เอาไว้ ใส่ไว้ที่ไหนเงินเข้าที่นั่นเงินจากการประกอบธุรกิจกิจการเงินจากการเจรจาเงินจากการที่เราลงทุนต่างๆแม้แต่ จะทวงหนี้คนเนี่ย ก็เอาชื่อลูกหนี้เขียนไว้ได้คือเอาไว้ที่ไหนเงินก็เข้าที่นั่นนะวางที่เก็บเงินนะชิ้นที่สอง และชิ้นที่สามอนุญาตให้ผู้ที่ชอบ เสี่ยงโชค จะเสี่ยงโชคเป็นรางวัลแบบไหนวิธีการใดก็แล้วแต่ชื่นชอบนะเอาสิ่งที่เราจะเสี่ยงโชคเนี่ย ใช้ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์นะ เอาผ้ายันราหูแรงฤทธิ์หนีบเอาไว้อย่างนี้ หนีบให้ทับ สิ่งที่เราจะเสี่ยงโชคแบบนี้ หนีบอย่างนี้นะ ให้ท่านนะนำโชคนำลาภเข้ามาหนีที่ไหนโชคลาภเข้ามาที่นั่นการอธิษฐานจิตการดึงดูดก็จะเข้ามา การฝ่าวิกฤต ด้วยการบูชาพระราหูนั้นคือ การกระทำที่ตรงจุดตรงประเด็น เรารู้จังหวะชีวิต ไประมัดระวัง ส่วนจะแก้ไข อธิษฐานจิตกับพระราหู ใช้วัตถุมงคลตามที่อาจารย์บอกไว้ ด้วยแรงอธิษฐานด้วยความตั้งใจจริงของอาจารย์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระราหูและด้วยความตั้งมั่นของจิตใจเรานั้นจะทำให้เราฝ่าฟันแล้วก็พบกับทางสว่าง แล้วก็รู้ว่าชีวิตนี้นะมันมีความสำเร็จที่รอคอยเราอยู่เสมอขอให้สำเร็จ